ต่อไปเรามาดูข้อสี่กันเลยนะครับลูก เออเขาบอกว่าโจทย์บอกว่าจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่างนะครับ โจทย์ใช้คำว่าระหว่างนะครับห้าร้อยถึงเก้าร้อยนะครับ คำว่าระหว่างเนี่ยคือจะไม่รวมตัวห้าร้อยเข้าไปนะครับฉะนั้นแสดงว่าตัว นะครับอ่าคำว่าระหว่างนะครับห้าร้อยถึงเก้าร้อยนะครับลูกมันจะมีค่านะครับเท่ากับเนอะ ตั้งแต่ครับลูกตั้งแต่นี่คือรวมตัวแรกนะครับก็คือห้าศูนย์หนึ่งนะจนไปถึงตัวสุดท้ายคือแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับลูก นะครับอ่านะความหมายของห้าร้อยระหว่างห้าร้อยถึงเก้าร้อยก็จะมีตั้งแต่ตัวเลขที่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับจนไปถึงแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับลูกนะ เอ่อที่หารด้วยนะครับลูกที่หารด้วยแปดและหกแล้วเหลือเศษสี่ครับคำว่าและตัวนี้ครับลูกก็คือมันจะต้องลงทั้งสองตัวนะครับนั่นก็คือเราจะต้องหารด้วยแปดและหกความหมายก็คืออย่างนี้ครับลูก หารด้วยแปดและหกเนาะ แล้วเหลือเศษสี่นะครับลูก นะครับก็คือความหมายมันก็จะคือหารด้วย คอรนอ ของถ้าคำว่าและตัวนี้ครับลูกเราก็คือคอรนอของแปดกับหกนะครับลูกแล้วเหลือเศษสี่นะ นะครับทีนี้เรามาดูคอรนอของแปดกับหกนะครับก็เอามาหาคอรนอนะตัวนี้ได้สองได้สี่ได้สามครับลูก คอรนอเราจะต้องคูณเป็นตัว L ถูกไหมครับลูกนะเพราะฉะนั้น เอ่อคอรนอในที่นี้ก็คือสองคูณด้วยสี่คูณด้วยสามนะครับก็เท่ากับ เอ่อแปด สาม ยี่สิบสี่นะครับลูกอ่ะก็คือคอรนอคือยี่สิบสี่นะ ดังนั้นความหมายของตัวนี้ลุงก็เลยพูดได้ว่านะครับ หารด้วย แปดและหก แล้วเหลือเศษสี่นะครับลูก จะมีความหมายเท่ากับนะครับหารด้วยเนาะ หารด้วยยี่สิบสี่แล้วเหลือเศษสี่ครับ นะครับอ่า ทีนี้พอปกติเอออย่างนี้ปั๊บนะครับเราก็จะมาหานะครับหาจำนวนเนาะเขาถามว่าจำนวนที่อยู่ตั้งแต่ห้าร้อยเอ่อระหว่างห้าร้อยถึงเก้าร้อยอะครับก็คือตัวแรกคือห้าศูนย์หนึ่งนะครับลุงบอกว่าเอ่อวิธีการคิดนะครับ step ที่หนึ่งเนาะ ลุงบอกว่าเอาตัวแรกครับลูก ตัวแรกมาหารด้วยยี่สิบสี่นะครับลูก แล้วมันเหลือเศษสี่นะ นะครับคำว่าเหลือเศษสี่เราก็ต้องเอาสี่ไปบวกถูกไหมครับเพราะว่าจากตัวนี้นะครับลูกจากเขาบอกว่าเอ่อตัวตั้ง นะครับลูกเอ่อมันก็จะเท่ากับตัวหาร คูณด้วยผลลัพธ์ถูกไหมครับลูก นะครับแล้วก็บวกด้วยเศษเนาะ นะครับ อ่าทีนี้เราก็ลองมาดูนะครับก็คือเราต้องเอาเศษไปบวกนะครับลูก ทีนี้เรามาดูเอ่อตัวแรกของเราครับเมื่อกี้ก็คือตัวตั้งถูกไหมฮะก็คือห้าศูนย์หนึ่งนะเอาตัวแรกก่อนนะลูกมาหารด้วยยี่สิบสี่เนอะ เราก็จะได้ว่าเท่ากับนะครับ เออมันได้ยี่สิบครั้งนะครับลูก ถ้ายี่สิบเอ็ดมันเกินเนอะ นะครับได้ยี่สิบครั้งตัวแรกเราต้องปัดขึ้นนะครับให้มันเป็นยี่สิบเอ็ดถูกไหมครับลูก นะครับอ่าพอเป็นยี่สิบเอ็ดปั๊บเนี่ยเอ่อความหมายก็คือแล้วมันเกิดเศษสี่ครับนั่นก็คือจำนวนแรกนะครับลูก จำนวนแรกก็คือยี่สิบเอ็ดคูณด้วยยี่สิบสี่แล้วก็ต้องบวกด้วยเศษถูกไหมครับนั่นก็คือ เอ่อตัวหารนะตัวหารก็คือยี่สิบสี่ครับคูณด้วยผลลัพธ์คือยี่สิบเอ็ดนะแล้วเอาสี่ไปบวกครับ นะครับ สมมุติว่าเราใช้ยี่สิบนะครับเอาเศษสี่ไปบวกจะได้ไหมนะครับลูกแต่ถ้าบวกแล้วเศษสี่ไปบวกแล้วมันอยู่ในห้า ห้าศูนย์หนึ่งนี่เราเอาเลยนะครับเพราะว่าเอ่อยี่สิบคูณยี่สิบสี่ตัวนี้มันได้สี่ร้อยแปดสิบนะแล้วบวกด้วยสี่ครับลูกตัวนี้มันได้เพิ่งได้แค่สี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับลูกมันน้อยกว่าห้าศูนย์หนึ่งเราก็เลยไม่เอานะครับลูกเราก็เลยต้อง เอ่อปัดขึ้นถูกไหมครับให้เป็นยี่สิบเอ็ดนะอ่ะเอ่อตัวนี้ยี่สิบเอ็ดคูณกับยี่สิบสี่นะครับลูก ตัวนี้ก็คือคูณกับยี่สิบสี่นะครับอ่าเนาะ แล้วเอ่อบวกกับสี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นสี่ร้อยเป็นห้าร้อย ห้าร้อยสี่แล้วบวกกับสี่นะครับลูกก็จะเป็นห้าร้อยแปดนะอ่ะห้าร้อยแปดมากกว่าห้าศูนย์หนึ่งก็คืออยู่ในช่วงนี้นะครับก็เลยเอานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวแรกของเราก็คือห้าศูนย์แปดนะครับลูกนะครับอ่า ต่อไปครับลูก step ที่สองนะ step ที่สองลุงบอกว่าอย่างนี้ครับเอาตัวสุดท้ายนะครับ ไปหารด้วยยี่สิบสี่นะครับลูกแล้วก็เอาเศษสี่ไปบวกนะ ก็คือมันเหลือเศษสี่นะครับก็คือเอาสี่ไปบวกนั่นเอง นะครับก็คือเราก็จะตัวสุดท้ายก็คือแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับหารด้วยยี่สิบสี่นะครับ เราเอาไปหารก็ตั้งหารยาวเลยนะ แปดเก้าเก้าหารด้วยยี่สิบสี่นะครับก็จะได้เอ่อสามครั้งนะครับเจ็ดสิบสองเหลือเศษเจ็ดเหลือเศษหนึ่งนะครับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่อไปเราได้เอ่อ เจ็ดครั้งเกินไหมเจ็ดครั้งไม่เกินเนาะ เจ็ดครั้งได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดถูกไหมครับลูกเนาะตัวนี้ได้เศษสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นได้สามสิบเจ็ดกว่าๆนะครับลูก ตรงนี้เราก็เลยได้สามสิบเจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องปัดลงถูกไหมฮะก็ได้เป็นสามสิบเจ็ดนะถ้าเราปัดขึ้นสามสิบแปดนะครับลูกตัวเลขมันก็จะมากกว่าแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพราะฉะนั้น เอ่อตัวนี้เราก็ดูว่าจำนวนสุดท้ายมันคืออะไรครับลูก จำนวนสุดท้ายก็เลยเท่ากับเอาพหูคูณก็คือสามสิบเจ็ดไปคูณกับยี่สิบสี่แล้วก็บวกด้วยเศษคือสี่นะครับลูกนะ นะครับอ่าตรงนี้เราก็จะได้เป็นนะครับสามสิบเจ็ดไปคูณกับยี่สิบสี่นะครับลูก ก็จะได้สี่ เจ็ด เอ่อยี่สิบแปดนะครับทดสอง สาม สี่ สิบสองเป็นสิบสี่นะครับตัวนี้ได้เจ็ดสิบสี่นะอ่าได้แปด แปด แปดถูกไหมครับลูกบวกกับอีกสี่นะ ก็จะเป็นแปด เก้า สองนะครับลูก นะครับอ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าแปด เก้า สองก็มีค่าน้อยกว่าแปด เก้า แปด แปด เอ่อแปด เก้า เก้าถูกไหมครับลุงขออนุญาตลบตัวนี้นะ อ่ามันก็จะน้อยกว่าแปด เก้า เก้าถูกไหมครับแสดงว่าโอเคนะครับ ดังนั้นอย่างนี้ครับลูกนะครับเรามีสองวิธีนะครับในการที่จะหาจำนวนนะครับลูกนะ จำนวนโจทย์บอกว่าอย่างนี้ครับลูกก็คือปลายลบด้วยต้นนะครับลูกแล้วก็หารด้วยระยะห่าง ได้เท่าไหร่ก็คือเอาหนึ่งไปบวกนะครับ อ่าเนื้อเมื่อกี้เหมือนกับข้อแรกครับลูกก็คือ ก็คือเอ่อ เราใช้สูตรเลยนะครับลูกนะครับทีนี้เนี่ยเราดูก็คือตัวสุดท้ายของเราคือแปด เก้า สองถูกไหมครับก็คือปลายนะ ปลายคือตัวนี้ครับลูกแปด เก้า สองนะ ส่วนต้นของเราครับลูกคือ เอ่อตัวนี้นะครับห้าศูนย์แปดนะครับลุงก็เอามาลบด้วยห้าศูนย์แปดนะ เออได้เท่าไหร่ก็เอามาหารด้วยเอ่อจำนวนที่มันระยะห่างครับลูกก็คือตัวที่หารใช่ไหมครับลูกก็เอายี่สิบสี่มาหารถูกไหมครับได้เท่าไหร่อย่าเอาเอาอย่าลืมเอาหนึ่งไปบวกนะครับลูกนะ อ่าตรงนี้เราก็จะได้เป็นแปด เก้า สองลบกับห้าศูนย์แปดนะครับลูกก็เหลือสี่ตัวนี้โดนยืมไปเหลือแปดนะครับอ่าไม่โดนยืมนะเหลือสามเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นสามร้อยแปดสิบสี่หารด้วยยี่สิบสี่นะครับลูกแล้วบวกด้วยหนึ่งนะอ่าสามร้อยแปดสิบสี่หารด้วยยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่นะครับจะเหลือเศษสิบสี่นะครับสี่นะ ตัวนี้ก็เอ่อ หกถูกไหมครับหก สี่ ยี่สิบสี่ทดสองนะหก สอง สิบสองก็สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้สิบหกบวกหนึ่งเนาะก็เลยตอบสิบเจ็ดจำนวนครับลูกนะครับอ่าข้อนี้เราก็ไปดูคำตอบนะช้อยก็คือสิบเจ็ดจำนวนเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ ขอไข่นะครับลูกก็ตอบสิบเจ็ดจำนวนนะครับ ทันนะครับลูกนะอ่าต่อไปเราไปที่ข้อที่ห้าเลยนะครับ นะครับ ข้อที่ห้าข้อหนึ่งครับลูกนะครับเราไปดูข้อหนึ่งกันเนาะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าถ้าตัวประกอบอย่างนี้ครับเวลาเราแยกตัวประกอบครับลูกนะครับให้เอาหนึ่งจับคู่กับตัวสุดท้ายครับลูกแล้วก็สองจับคู่กับตัวถัดมาเนอะ เราจะได้ว่าผลคูณมันเท่ากันถูกไหมครับลูกดังนั้นเราก็จะเขียนว่า นะครับตัวนี้ก็คือหนึ่งคูณ a ถูกไหมนะครับตัวนี้ a นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะได้เป็นสองคูณกับสิบสองนะครับ จะได้เท่ากับสามคูณกับแปดแล้วได้เท่ากับสี่คูณหกนะครับลูกแสดงว่า a ของเราก็คือผลลัพธ์ของตัวนี้นะตัวนี้มันได้ยี่สิบสี่หมดเลยครับลูก นะครับนั่นก็คือข้อหนึ่งเราก็เลยตอบว่า a มีค่าเท่ากับยี่สิบสี่นะครับลูกแสดงว่า ตรงนี้ข้อหนึ่งถูกต้องนะครับลูกนะอ่าถูกต้องนะ ต่อไปข้อสองครับลูกนะครับ ถ้า a b เป็นจำนวนนับครับลูกแล้วก็ a คูณศูนย์ เท่ากับ b คูณศูนย์ครับเนาะ อ่าข้อนี้ไม่ใช่นะครับลูกเขาบอกว่า a คูณศูนย์เท่ากับ b คูณศูนย์นะ แล้วโจทย์บอกว่า a เท่ากับศูนย์ครับลุงสมมุตินะครับเช่น ลุงให้ a เท่ากับเจ็ดนะ b เท่ากับสองครับลูกเราจะได้ว่าเออเจ็ดคูณกับศูนย์นะเท่ากับสองคูณกับศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ถูกไหมครับลูกเพราะฉะนั้นศูนย์นะสองคูณกับศูนย์ก็ได้ศูนย์ถูกไหมครับอ่าแสดงว่าซ้ายขวาเท่ากันก็โอเคนะครับอันนี้เนาะแต่เราจะเห็นว่า a กับ b ไม่เท่ากันครับ a มันเท่ากับเจ็ด b เท่ากับสองนะครับเพราะฉะนั้น a ก็จะไม่เท่ากับ b นะครับลูก นะครับ มันอาจจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้นะครับแต่อันนี้คือถ้าก็บอกว่า a เท่ากับ b แสดงว่าทุกๆตัวของ a จะต้องเท่ากับทุกๆตัวของ b ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิดนะก็ถามข้อใดไม่ถูกต้องก็ตอบข้อนี้เลยนะครับอ่าเนาะ ส่วนข้ออื่นเดี๋ยวลุงลองเช็คให้ดูนะครับก็คือต่อไปข้อ อ่าอันนี้ข้อกอไก่ดีนะ อันนี้ข้อขอไข่นะครับลูก อันนี้ข้อกอไก่นะส่วนตัวนี้คือข้อขอไข่นะครับอ้าวต่อไปเป็นข้อคอควายนะครับลูก เออเราสามารถหาจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดนะครับได้นะอ่าใช่ครับลูกนะครับถ้าดูจากเส้นจำนวนเนาะ เออตรงนี้ลุงให้มันเป็นศูนย์นะครับลูกขวามือตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับลูก ส่วนซ้ายมือไปฟากนี้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ นะครับส่วนศูนย์เราเรียกว่าจำนวนเต็มศูนย์เนาะ นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับไปจนถึงเรื่อยๆนะครับจนถึงจนถึงบวก infinity นะครับ ส่วนซ้ายมือครับลูกก็จะเป็นลบหนึ่งลบสองแล้วก็ลบสามไปเรื่อยๆนะครับลูกจนกระทั่ง มันเป็นลบ infinity นะครับลูกยิ่งลบ ยิ่งไปทางซ้ายยิ่งน้อยนะครับลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่มากที่สุดของ ของจำนวนเต็มลบก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะครับลูกนะอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้มีนะครับมีค่านะ มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับลูกเพราะฉะนั้นข้อคอควายก็ถูกนะครับ ต่อไปเรามาดูข้ององูนะครับลูก นะ ข้ององูเขาบอกว่าจำนวนเฉพาะนะ อ่ะข้อนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับจำนวนเฉพาะของเอ่อที่น้อยกว่านะครับมีค่ามากสุดน้อยกว่าสามเจ็ดสามนะครับลูกมีค่า มากสุดแต่น้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบสามคือสามหกเจ็ดนะครับลูก นะครับอ่าก่อนอื่น หลักการคิดครับลูกนะครับหลักการคิดนะลุงบอกว่าอย่างนี้ครับขั้นตอนที่หนึ่งเนอะ step ที่หนึ่งครับ นะครับให้ให้หานะครับลูกหาจำนวนเฉพาะคูณกับจำนวนเฉพาะแล้วมีค่าน้อยกว่าสามร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลูก นะครับ นะครับตรงนี้สิบเก้าคูณกับสิบเก้านะมันได้สามร้อยหกสิบเอ็ดนะครับอ่ะสิบเก้าคูณสิบเก้าก็คือได้เอ่อแปดนะครับตัวนี้ได้สิบเจ็ดนะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้ได้สิบเก้าก็ได้สามหกหนึ่งนะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้สามหกหนึ่งนะครับอ่ะตัวถัดไปจากสิบเก้าครับลูกจำนวนเฉพาะคือ ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่ก็ต้องเป็นยี่สิบสามนะครับลูกยี่สิบสามคูณกับยี่สิบสามมันได้มากกว่าสี่ร้อยแล้วใช่ไหมครับลูกนะอ่ามากกว่าสี่ร้อยมันก็มากกว่าสามร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้น p ของเราเนี่ยครับมีค่าเท่ากับสิบเก้านะครับลูก ต่อไป step ที่สองครับ ลุงก็บอกว่าหานะครับหาจำนวนเฉพาะนะครับก็คือตัวประกอบเฉพาะ นะครับที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ p นะครับในที่นี้ก็ได้แก่นะ เออสองใช่ไหมครับไล่จากน้อยไปมากเลยนะสอง สาม ห้า เจ็ด เก้าไม่ใช่นะครับสิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือสิบเก้านะครับ นะครับอ่าขั้นตอนที่สามครับลูก นำจำนวนเฉพาะนะครับ ในข้อสองนะ ใน step ที่สองครับ ไปหาร เออสามหกเจ็ดครับลูกนะครับ อันจะได้สองแบบนะครับอันที่หนึ่งนะครับถ้าไม่มี จำนวนใดนะครับหารลงตัวเนาะ แสดงว่านะครับ สามหกเจ็ดนะครับเป็นจำนวนเฉพาะนะครับลูก แต่ถ้าเกิดอันที่สองครับเคสที่สองนะถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับลูก หาร เอ่อลงตัวนะครับลูกนะแสดงว่า เอ่อสามหกเจ็ดนะครับเป็นจำนวนประกอบนะก็คือไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับลูกเราเรียกว่าจำนวนประกอบนะครับอ่าทีนี้เราก็ลองมาดูกันนะครับลูกปรากฏว่ามันไม่ใช่เลขคู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสองหารไม่ลงนะลูกนะ เออ หารสามหารสามลงตัวเนี่ยเขาบอกว่านะครับผลบวกเนาะ เอ่อผลบวกของเลขโดดจะต้องหารสามลงตัวเนาะ อ่าตัวนี้ก็ไม่ลงนะครับลูกเพราะว่ามันสาม หก เจ็ดรวมกันได้สิบหกนะครับ ต่อไปหารห้าหารห้าก็ไม่ลงนะครับลูกเพราะว่ามันไม่มีศูนย์ นะครับลูกนะมันไม่มีศูนย์ไม่ลงท้ายด้วยศูนย์กับห้านะครับต่อไปหารด้วยเจ็ดนะครับลูก หารเจ็ดลงตัวก็ตั้งหารเลยนะครับลูกนะอ่าตรงนี้นะครับไม่ต้องไปใช้สูตรนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับ เออหารด้วยเจ็ดลงตัวก็เอาสาม หก เจ็ดนะครับหารด้วยเจ็ดเนาะ เจ็ด ห้า สามสิบห้าครับลูกเหลือเศษหนึ่งเนาะ เจ็ด สอง สิบสี่อ่าไม่ลงตัวนะครับลูกไม่ลงตัวนะ อ่าต่อไปหารด้วยสิบเอ็ดครับลูกนะครับอ่าก็ตั้งไปเลยนะหารสิบเอ็ดก็ไม่ลงครับลูกนะครับ หารสิบเอ็ดก็ไม่ลงตัวเนาะ นะครับพอเราตั้งดูแล้วนะครับลูกหารด้วยสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด สาม สามสิบสามเหลือสามสิบเจ็ดนะครับไม่ลงตัวนะครับ ต่อไปหารด้วยสิบสามก็ไม่ลงตัวนะอ่าหารด้วยสิบเจ็ดก็ไม่ลงตัวนะครับแล้วก็ หารด้วยสิบเก้าก็ไม่ลงตัวเนาะ อ่าหมดแล้วนะครับลูกนะก็คือเราไล่ไปสิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสาม หก เจ็ดนะครับไม่มีตัวใดหารลงตัวนะเราก็ตอบตัวนี้ถูกไหมครับสาม หก เจ็ดก็เลยเป็นจำนวนเฉพาะนะ แต่สาม หก เก้าอ่ะครับลูกมันไม่เป็นนะเพราะว่าถัดไปอีกสาม หก เก้านะครับ สาม หก เก้าเนี่ยคือ นะครับถ้าเราเป็นสาม หก เก้ามันหารด้วยสามลงตัวนะครับลูกเพราะว่า เออเอาผลบวกของเลขโดดมันหารด้วยสามลงตัวนะส่วนสาม เจ็ด หนึ่งครับลูกนะครับ สาม เจ็ด หนึ่งเราหารด้วยเจ็ดลงตัวนะครับลูกเพราะว่าเจ็ด เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้าเหลือเศษยี่สิบเอ็ดถูกไหมครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบข้อ ขอไข่นะครับลูกนะครับ อ่าเนาะ โอเคนะครับ